สามเหตุผลที่ต้องซื้อรถคันนี้นะครับ ข้อแรกคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ รถบ้านมือเดียวได้รถของความจริงนะครับ ได้รถสวยๆเดิมๆนะครับ ข้อที่สองนะครับ คันนี้ได้รถประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นรถเชื้อเพลิงทางเลือกนะผม เป็นตัว CNG ที่มาจากโรงงาน เป็นรุ่นตัว V ตัวท็อปของตัว CNG ของเขานะครับผม ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามคือราคาของคันนี้นะครับ ราคาค่อนข้างถูกครับผม หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเดือนละประมาณ สี่พัน เท่านั้นนะครับสำหรับคนซื้อเงินผ่อนนะครับ อ่าสวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกขจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองสภาพดีครับวันนี้เรามีรถคันนี้มานำเสนอครับผมเราจะได้เป็นรถ Honda City นะครับคันนี้รถปี สองพันสิบสาม เป็นรุ่นตัว V ตัว CNG โรงงานนะครับเดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยครับ ซื้อสดจ่าย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับคันนี้สวยๆเดิมๆรถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้ครับผมนี่เลยล้อแม็กมาจากโรงงานได้ลายตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่นตัว V นะครับ โอเคยางโยโกฮาม่าไซส์ยางตัวนี้ หนึ่งเจ็ดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางได้ปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับดอกยางยังหนาๆอยู่นะครับยางชุดนี้อีก สาม ปีนะครับผมค่อยเปลี่ยนใหม่นะครับ โอเคเลยรุ่นนี้มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับผมเลขทะเบียน แปดสามสี่สอง ครับ ตัวรถสีดำนะครับรถบ้านมือเดียวสวยๆสดๆเดิมๆนะครับอ่า สวยๆเลยนะครับคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับมีสปอยเลอร์ด้านบนนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะครับเวลาถอยใกล้ๆชนจะมีเสียงร้องเตือนนะครับตัว CNG ก็จะมีโลโก้ตรงนี้นะครับ อ่าขับประหยัดมากตัวนี้เป็นไฟท้ายสองขีดนะครับ มาดูด้านในกัน กุญแจเป็นดอกแบบนี้นะครับมีดอกสำรองอีกดอกหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูเลย อ่า ให้ดูเลขไมล์เลยนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันนะครับผมหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบตอนนี้เลขไมล์แสนห้านะครับประวัติเข้าศูนย์นะครับคันนี้มีประวัติเข้าศูนย์นะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดตัว book service ให้ดูนะครับประวัติเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับคันนี้ได้ไปเรียกว่าได้รถของความจริงนะครับรถบ้านมือเดียวจะเป็นรถที่ตรวจสอบง่ายนะครับผมมีรายการอะไรทุกอย่างเขียนแจ้งนะครับเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะครับแบบนี้นะครับ รถเขาเข้าศูนย์เขาออนไลน์อยู่แล้วนะครับนี่ เข้ามาครั้งแรกนะครับผม สองพัน กิโลนะครับ สองพันสามร้อย โลเข้ามาครั้งที่สองนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าร้อย โลนะครับผมมา หนึ่งหมื่นแปดพัน โลต่อมาเรื่อยๆนะครับผม สามหมื่น สี่หมื่น นะครับผม ห้าหมื่น หกหมื่นสี่ หกหมื่นเก้า เจ็ดหมื่นหก เห็นป่ะ แปดหมื่นสอง แปดหมื่นเจ็ด ครับผม เก้าหมื่นสี่ นะครับ หนึ่งแสนแปดพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เห็นไหมครับอ่าแล้วก็ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมแล้วก็ จริงๆเข้าตลอดเลยนะครับผมรายการเข้าศูนย์ครั้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวใบห้อยนะครับอันนี้เป็นใบที่มาจากศูนย์ Honda นะครับผมเป็นใบห้อยที่มาจากศูนย์ Honda เข้ามาครั้งล่าสุดนะครับวันที่ เอ่อวันที่แปดเดือนสองปีหกแปดนะผมเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันนะครับอ่าก็ตอนนี้ก็แสนห้านะครับเห็นไหม ได้ความจริงนะครับเห็นไหมการลำดับของตัวเข้าศูนย์ของเขาเนี่ยทำให้เราเห็นได้ว่าเป็นไมล์แท้นะครับรถปีสิบสามเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไมล์จะประมาณ สองถึงสาม แสนโลนะครับแต่อันนี้คือเรียกว่าได้ไมล์แท้แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีช่องวางแก้วตรงกลางสองช่องนะครับอ่า โอเคเลยนะครับ คู่มืออยู่ในเก๊ะครบนะครับผมบุ๊คคู่มืออยู่ในเก๊ะครบนะครับถุงลมคู่หน้าเบรก เอ บี เอส ครับผม ตำแหน่งเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าเวลาเปิดดึงตรงนี้ครับฝาน้ำมันเวลาโทษทีครับฝาท้ายเราเปิดดึงตรงนี้ฝาน้ำมันไม่มีนะครับแค่เราปลดล็อกรถเขาก็จะสามารถสตาร์ทรถให้เราได้แล้วนะครับผมเออเติมเออเติมน้ำมันปลดล็อกรถแล้วเขาจะเติมเติมน้ำมันให้เราได้นะครับโทษทีอ่ะกระจกไฟฟ้าสี่บานบานคนขับปรับออโต้ตัวนี้มีเซ็นทรัลล็อกอยู่ตรงนี้ตัวล็อกกระจกอยู่ตรงนี้นะครับปรับกระจกของช้างอยู่ตรงนี้ไปเร็วนิดนึงครับฝนมาแล้ว อ่า ด้านท้ายประมาณนี้เลยนะครับ ตอนเย็นทีไรฝนตกทุกทีครับผมอ่ะมาดูด้านท้ายครับ สวยๆสดๆเลยนะครับด้านท้ายประมาณนี้นะครับผม การจัดวางของเขานะครับของโรงงาน CNG โรงงานด้านท้ายนี้จะเป็นตัวถังของ CNG ของเขานะเขาเก็บงานมาค่อนข้างดีครับ ตะเข็บด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับเห็นไหมด้านหลังฝั่งขวานะครับสวยๆเดิมๆนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับ อ่า รุ่นนี้เนี่ยเวลาไอ้ตัวนี้คือดันแบบนี้เปิดนะครับผมดันแบบนี้ก็คือปิดนะครับให้ดูนะครับผมตัวเติมน้ำมันอยู่ตรงนี้เติมตัวแก๊สอยู่อยู่ตรงนี้นะครับอ่าเป็นตัวที่มาจากโรงงานเขาจะเก็บงานมาค่อนข้างดีครับ อ่าถ้าไม่ใช่โรงงานส่วนใหญ่จะเปิดเปิดกระโปรงหน้าเติมกันนะครับที่เขาติดต่างหากนะครับแต่อันเนี้ยเรียกว่า เอ่อเก็บงานมาดีนะครับเขาทำมาจากโรงงานมันมันโอเคอยู่แล้วครับผมปลอดภัยด้วยนะครับขับประหยัดด้วยนะครับนี่ ดูตัวเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ก็คือชุดนี้นะครับผมตัวนี้เป็นชุดหัวฉีดของเขาที่เป็นตัว CNG นะครับ เห็นปะ บาร์โค้ดนะครับผมเห็นไหม อ่า ตะเข็บนะครับเห็นไหม สวยๆเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงเห็นไหมครับ ฝาเดิมมีมอกนะครับสติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับผมมาด้านซ้ายบ้างนะครับเห็นไหม เดิมทั้งหมดนะครับอ่า โอเคครับผม สำหรับคนที่ต้องการความประหยัดคันนี้เรียกว่าตอบโจทย์เลยนะครับผมอ่าฮะก็สรุปกันนิดนึงนะครับผมคันนี้เราจะได้เป็นรถ Honda City เป็นรุ่นตัว V เป็นตัว CNG โรงงานนะครับผมรถปี สิบสาม รถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้ประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับเลขไมล์ตอนนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับไมล์แท้ไมล์น้อยของแท้ของจริงนะครับแล้วก็ เอ่อ คันนี้นะครับ ซื้อเงินสดจ่าย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมซื้อเงินสดจ่าย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ซื้อเงินผ่อนคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับผ่อนไม่แพงนะครับได้รถบ้านมือเดียวได้รถบ้านสภาพดีสวยๆเดิมๆนะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคเลยนะครับผมใครที่ต้องการความประหยัดนะครับผมขับไปทำงานก็ดีขับไปส่งเด็กนักเรียนก็ดีนะครับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยถ้าเราใช้เป็นน้ำมันนะครับผมจะตก กิโลละประมาณสองบาท ถ้าเราใช้แก๊สจะหายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับจะเหลือกิโลละไม่ถึงบาทด้วยนะครับผมตีว่าประมาณหนึ่งบาทมันจะไม่ถึงบาทดีประมาณแปดสิบสตางค์นะครับ โคตรประหยัดนะครับเป็นอีกคันหนึ่งที่ใช้ดีมากๆเลยนะครับผมผมก็ แนะนำอีกคันหนึ่งนะครับผมคนที่ต้องการที่ต้องการความประหยัดนะครับผมแล้วไม่ต้องการเสียเงินแพงนะครับรุ่นนี้ใช้ได้เลยครับผมโดยรวมถือว่าได้รถที่ดีของเราคันหนึ่งครับผม